สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหก นกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหก เอฟ ซี ของคุณยาก็มาแล้วใช่ไหม ก่อนสิไปสิมาคุณยาก็ขอฝากช่องน้อยๆคุณยาไว้ฝากเสมอ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเบิงโดยไม่ข้ามโฆษณาได้ค่ะเด้อ ตามคำขอเลย <laughs> เฮามาซาซาแต่กะมา คลิปนี้เป็นคลิปที่ในระหว่างที่อีหลาน้อยไปแสดงอยู่พัทยา แต่ไม่ใช่เป็นบนเวที คลิปนี้เป็นช็อตเด็ด เด็กน้อย กินปลาหมึกปลาหมึกช็อต กล้ากินกล้าเฮ็ด แล้วกินแบบโกโก้บ่มีผู้ใดกล้ากินจากคนที่ไปอ๊ะอายกล้าลอง แล้วกินเป็น แล้วมีการซื้อมาฝากพ่อจ๋าด้วย กว่าจะซื้อมาหาพ่อจ๋า คือคือคือกินแล้วคิดฮอดแบบพ่อจ๋าต้องได้มาฝากพ่อจ๋าใส่ขุมา <laughs> มาฮอดพ่อจ๋าปลาหมึกที่ปลาหมึกช็อต แต่มันบ่ช็อตมันเป็นปลาหมึกช็อก <laughs> คือปลาหมึกมันเป็นมันเป็นอะไรที่พอพอเคลื่อนไหวพออะไรขาดออกซิเจนเนี่ยเพิ่นตายไวเพิ่นสิอ่อนแอพอหิวมาฮอดพ่อจ๋ามีการปั๊มหัวใจปลาหมึก <laughs> หมออ๊ะอายนะคะปั๊มปั๊มหัวใจปลาหมึกก่อนสิให้พ่อจ๋ากินน่าฮักน่าแพงแฮงแหมว้ายแล้วถ้ากินปลาหมึกนั่นบ่ค่ะ มือน้อยๆกินเป็นๆเฮ็ดทำเฮ็ดหยังเฮ็ดเป็นเบิด แปลกว่ะ เป็นคนที่เฮ็ดอิหยังบ่คะบ่เขินบ่บ่มีอีเดียดแหมจับปลาหมึก ดิ้นดุกดิกดุกดิกกล้ากิน เด็กน้อยคนนี้กล้าทดลอง กล้าผจญภัยบ่มีคำว่าท้อถอย ไปทุกอย่างตายเป็นตายเท่านั้นใช่เลยคำเนี่ย ในเพลงหลานย่างามบ่นี่คำว่า แต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น ผู้แต่งมาแต่งถึกอีหลาแฮงแท้คืออีหลาไปได้ทุกสถานการณ์พาไปไสไป พาเฮ็ดหยังเฮ็ดบางอย่างไม่ได้พาทำก็แอบอยากลองเอง โลกในในโลกใบนี้อีหลาต้องได้สัมผัสทุกอย่างแน่นอน เพราะว่าทั้งความความเรียบร้อยหนูก็มีจ้ะช็อตที่สิให้เรียบร้อยอีหลาก็เรียบร้อยได้ แต่ถ้าอยากให้หนูดื้อสามเอานั่งลงแม่เฮ็ดงานอยู่สามแล้วก็เป็นเป็นท่าที่ที่น้องทำแล้ว มันมีความหนาหัก แต่ก็มีความดื้อทุกคนยอมรับเลยว่าอีหลาดื้อแต่ก็ดื้อตามวัยดื้อแบบ ดื้อแบบกล้าเฮ็ดนะ ไปเข้าไปเบิ่งว่า เด็กดื้อเด็กน้อย แสนซนตุ๊กตาดุกดิกของเฮาเพิ่นกินปลาหมึกช็อตแบบใด แล้วก็ไปปั๊มหัวใจปลาหมึกนำคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณย่านะคะ จบด้วยกันอ๊ะอายกินปลาหมึกหมออ๊ะอายปั๊มหัวใจปลาหมึกจ้า สวัสดีค่ะ
จ้า
เอ๊ะเอ๊ะ
อายจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดคือจังมีเรื่องหนักใจ
ไอ้จักสิปรึกษาไผ
บอกมาไวๆสิให้ปรึกษา
เว้าอีหลีเด้อห้ามตัว
หัวสัญญา
เรื่องในใจนี้ก็มีอยู่ว่าอ้ายฮักอัวจ้าอัวฮักอ้ายบ่
อายอย่ามาตัวอัวบ่เสือ
บ่เคยตัวไผจากเทื่ออ้ายสิตัวอัวไปเพื่ออีหยังสาบานหน้าไฟให้คู่รู้ตายหากผัวนางฟ้าดูดินลมบ่ไม้เพมาขอหักปวดนางจนโลกสลายแต่ใดน้องอ้วหาไอ้ายบ่ตอบหน่อยจอมควัน
ฮักอายคุณลุงคือกัน
สองเฮาฮักกันหอมหน่อยได้ไหม
คุณจะมาเหรอฮักน้องอาแก้มสายอย่าหัวใจ
ฟ้าดินมาลาย
ฟ้าดินทลาย จะไม่
จะไม่ เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลง
พี่น้องเอ้ยเพื่อนไปเพื่อนไปถือไปแอบตกตั้งตอนไหนพวกนี้
อย่าเอา
ราคานี้ไปกินแก้ว
อายอย่ามาตัว
ความรู้สึกเป็นไงลูกรสชาติเป็นไงคะ
บ่เคยตัวไผจากเพื่อไอายสิตัวอัวไม่เพื่ออีหยัง
เอาไหมแม่ลองไหม
สาบานหน้าไฟ
นี่ดูอาอาย
ให้กูรู้ตายหากตัวนางฟ้ารู้ดินลมบ่ไม้เทบางขอหักตัวนางจนโลกสลายว่าจังใดน้องอัวหักไอายบอกตอบหน่อยจอมควัน
หักอายผู้รู้ คือกัน
สองเอาหักกันหอมหน่อยได้ไหม
น้อยจะ
ทำไมมันขี้ดื้อขนาดนี้
มันตายไหมลูก
อ่ะ
หลานสาวหรือหลานชาย
หลานชายอะอย่างเงี้ย เอาละ
มันคุยแล้วลูก
เฮ้ย
คุยแล้วลูก
เฮ้ย
คุยแล้วลูก
เฮ้ย ทำไงลูก
ปั๊มหัวใจมันก่อน
ปั๊มหัวใจมันก่อนอีก โหดจริงๆนี่ใช้พ่อกินนะหนูกิน
มันตายเลย
มันตุยแล้ว
กินจะได้ตีแสบมาเนี่ยเอามันมาดูดน้ำจิ้มนี่นี่
ไม่มันเพิ่งมันเพิ่งค่อยหิ้วมากว่าจะถึงไง มันกระโดด
อ๋อ
ทำไมแม่ให้มันทำไมแม่ให้มันดูดตั้งแต่แรกล่ะ
กระโดด
เอออ๋อมันตายหมดเลยอ่ะ
ตายเหมือนเราจะพ่วงลอง
ตายเกลี่ยง
มันโดดนะ
ตัวละกี่บาทลูก เก้าสิบเก้าบาท
มีกันไกลไหมลูก กันไกล
กันไกล
พ่อกินไม่ได้หรอกอย่างนี้นี่แหละ คือมึงสอนไม่พอ
คือลูกสาวคือแบบ ขี้ดื้อมากอ่ะ
ดื้อมาก
วันนี้อยากเล่นน้ำ
พอก็ตายนึกจะได้มาแข็งเร็วแข็งบาน
อ่า อ่า
ไม่อยากกิน
จะเล่นน้ำ
เล่นน้ำ
อาอายมาดูพ่อลูก
นี่ล่ะเอายาแตงขากันไก่มาดูลูก
อ่ะ จ้า ป๊าด อ่ะจิ้มต่อ
เนี่ยสิครับ
เฮียไม่ไหวแล้วค่ะ